เสียบปลั๊กเข้าไปเลยค่ะ นี่ แบบนี้เห็นไหม Power Station ที่สามารถใช้งานได้ในพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้านะคะ ไฟดงไฟดับค่ะ เอาอยู่เลยนะคะ เพียงแค่มีตัวนี้นะคะ กางปีกแบบนี้ชาร์จแบตได้เลยค่ะ เขาเป็นแผงโซลาร์เซลล์ในตัวแบบนี้นะคะพี่ๆ ใช้งานได้ทั้งแบบ DC และ AC ค่ะ นี่เห็นไหม เราออกมาข้างนอกนะคะ ตอนนี้เขากำลังชาร์จแบตค่ะพี่ๆ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีไฟ LED ให้ด้วยนะคะ มีปลั๊กสามตาให้ค่ะ ด้านหน้าก็จะมีช่อง USB ถึง 2 ช่องแบบนี้นะคะ มีช่อง C2C นะคะ ให้ทุกคนสามารถชาร์จแบตได้แนนก็จะถือแบตไอ้นี่มาโทรศัพท์มาแล้วชาร์จให้ทุกคนดูนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเสียบเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ ที่ปลั๊กของเราปุ๊บนะคะ แล้วเราก็จะทำการเปิดเครื่องก่อนนะคะ ทุกคนตรงนี้ แล้วเปิดเครื่องเสร็จนะคะ เราก็กดไปที่ DC ค่ะ AC AC แบบนี้นะคะ เครื่องของเราก็จะชาร์จแบตเข้าแล้วค่ะทุกคน เนี่ยเห็นไหม ชาร์จแบตเข้าเลยแบบนี้นะคะ พัดลมที่ด้านหลังนะคะ เสียบปลั๊กเข้าไปเลยค่ะ นี่ แบบนี้เห็นไหม พัดลมติดแล้วค่ะทุกคน เห็นไหม ถ้าใครสนใจนะคะ กดได้เลยที่ตะกร้าหน้าคลิปค่ะ